กองทัพจีนจัดพิธีสวนสนามใหญ่ บริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่ง เมืองหลวงของประเทศ แสดงแสนยานุภาพและฉลองครบรอบ เจ็ดสิบ ปี ชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สอง ขบวนสวนสนามปีนี้ใช้ทหารราบ หนึ่งหมื่นสองพัน นาย ยานหุ้มเกราะ สี่สิบ ชนิด รวม ห้าร้อย คัน และเครื่องบินรบอีก สองร้อย ลำ ซึ่งทางการจีนอ้างว่างานในปีนี้ได้นำยุทโธปกรณ์ร้อยละ
Promised to put on a show, though it's still being kept uh, under wraps.
แปดสิบสี่ของ กองทัพมาจัด แสดงโดยเป็นครั้งแรกที่มีการจัดแสดง
twelve thousand soldiers are going to participate in tomorrow's parade, five hundred uh, units of military
อาวุธมากขนาดนี้ต่อหน้าสาธารณชน นายสีจิ้น ผิงประธานาธิบดีจีน ซึ่งทำหน้าที่ประธานใน พิธีกล่าวในสุนทรพจน์เปิดงานว่า
equipment, two hundred aircraft. So it's going to be pretty big.
นี่เป็นการ อุทิศแด่ชาวจีนผู้ต่อสู้อย่างยากลำบากแต่ไม่ท้อถอยและเอาชนะการรุกรานของญี่ปุ่นได้
The Chinese also say that almost none of this has ever been seen uh, before. March through cities in the country's east.
นอกจากนี้ในงานยังมีแขกกิตติมศักดิ์
War veterans will be joined by armoured vehicles and helicopters.
จากนานาชาติเข้า ร่วมไม่ว่าจะเป็นนางปาร์คกึน เฮประธานาธิบดีเกาหลีใต้
President Vladimir Putin is expected to join celebrations by making stop in one of Russia's eastern cities on his way to China.
และนายวลา ดิเมียร์ปูตินผู้นำ รัสเซียขณะที่นายคิมจอง อึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ และนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ซึ่งได้รับเชิญอย่างเป็นทางการทั้งคู่ ปฏิเสธไม่เข้าร่วมงาน